คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับเกม จากช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับ วันนี้เราเข้าเล่นเกม Treasure of Aztec นะครับมหาสมบัติแห่งจักรวรรดิ Aztec นั่นเองจากค่าย พี จี ครับและเข้าเล่นกับ Slot ทู Play ครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมเลยเนาะ หรือเราเรียกภาษาไทยของเราคือสาวถ้ำของเราเองกดเริ่มครับ อัตราการแตกสูงสุดนะครับ เป็นหน้าทองหน้าแดงหน้าชมพูหน้าฟ้านะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเลยโห มีตัวฟรีนะครับ มีตัวคูณตาม combo scatter สี่อันนะครับ มีซื้อ free spin ได้ครับ อ่า พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย วันนี้มีต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทกลมๆถ้วนๆนะครับ แล้วเราจะเล่น bet ละหกสิบบาทเลยในราคาค่อนข้างสูง แต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้น่ะ ถ้าเข้าเล่นถูกช่วง เล่น สิบ บาทก็กำไรเป็นหมื่นได้นะครับผู้ชมนะ แต่วันนี้เราเล่น หกสิบ บาทเนี่ยกำไรขั้นต่ำเราตั้งไว้เลย หนึ่งพัน บาทครับแล้วดูซิว่าจะถึง หนึ่งพัน บาทไหมนะครับ ดูจากอัตราการแตกแล้วนะ อีกแป๊บเดียวก็ได้ หนึ่งพัน แล้วนะ <laughs> แต่มันจะง่ายเกินไปอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ วันนี้เราพยายามจะแบบ ดึงเกมให้ยาวนะ ถ้าแตกแล้ว ดูซิว่ามันจะดึงกลับเท่าไหร่ คุ้มหรือเปล่าที่เราจะแบบฝืนเล่นต่อแล้วรอทบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้ชม วันนี้เราจะมาดูในเทคนิคนี้กันนะครับ เอาละก่อนอื่นเลยครับผู้ชมเปิดเกมมาก็ต้องขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับเนาะยังไงก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ครับชวนพี่ป้าน้าอามานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ด้วยกันได้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูกันนะครับเกมดีๆเกมมันๆแบบนี้อย่าดูคนเดียวครับไปเรียกคนอื่นมาดูเยอะๆนะครับจะได้แชร์เทคนิคแชร์ประสบการณ์กันได้ครับว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหนมันจังหวะไหนใกล้แตกจังหวะไหนแบบ ต้องซื้อ free spin เองนั่นแหละอะไรเงี้ยหรือเราซื้อ free spin เกมไหนมันคุ้มกว่ากัน ในช่องนี้จะมีเกมเด็ดๆมีเกมที่ซื้อ free spin ได้หรือซื้อ free spin ไม่ได้เนี่ยมาให้ดูกันทุกวันอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะลองมาจัดลองมาดูกันได้นะครับ หมุนยาวอ่ะหมุนยาวผมบอกแล้วหมุนยาววันนี้นะครับ นี่ ยังไงว่ามา เรียบอืมนึกว่าจะเรียบไม่เรียบนะครับว่าจะเหมาจอนะเมื่อกี้นะผู้ชม อืมจังหวะมันได้เมื่อกี้นะ แต่มันไม่ได้นะ <laughs> อืม มาสิมาสิ โอ้โหหัวม่วงแล้ว หัวม่วงนี่คือเป็นรางวัลระดับสี่แล้วนะท่านผู้ชมนะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าหัวทองหัวแดงมาเนี่ยคือบันเทิงเลยนะ อืม แตกทุก spin ครับท่านผู้ชมแตกทุก spin จริงๆแต่ว่าไม่ถึง bet ที่เราเล่นเลยแตกแบบสี่สิบห้าสิบเนี่ยแตกเพื่ออะไรครับเนี่ย bet เราเล่น bet ละหกสิบบาทเนี่ยนะราคากลางๆนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ต้นทุนไม่ถึงนะท่านผู้ชมอย่าอย่าไปพึ่งเล่น bet สูงนะเล่น bet น้อยๆก่อนนะครับก่อนที่ผมจะเล่น bet สูงได้แบบนี้ก็เล่น bet น้อยมาก่อนอ้าว คุมโมโมอยู่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม scatter มาแล้วครับเข้าสู่ free spin สิบครั้งครับเดี๋ยวซิว่าจะได้มาเท่าไหร่นะ มาเร็วเกินไปไหมเนี่ย เฮ้ยมาเร็วแบบนี้ผมว่าน่าจะได้มาเยอะครับผมตีไว้ที่ประมาณเอ่อ พันหนึ่งแล้วกันนะ ดูซิว่าจะถึงไหม เฮ้ยโอ้โหดูถูกไม่ได้นะพันกว่าบาทแล้ว เรียบร้อยครับรางวัลก้อนโตแต่มาก่อนเลย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะผู้ชมและอีกหก free free spin เลยนะ ดูจะเป็นยังไง ดูถูกเขาไม่ได้จริงๆนะเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้อยู่ที่คูณสิบแล้วด้วย คูณสิบคูณสิบสองแล้วอ่ะจะทำอะไรได้ไหมอ่ะ คูณสิบสี่ตามมาติดๆมันไม่ได้อยู่ตัวคูณเลยนะครับมันอยู่ที่ combo นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ต้องทำใจว่าอยู่ที่ combo นะครับ ดอกสุดท้ายว่ามา ตัวเคครับ เขียวครับ และและชมพูครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ว่ามา เฮ้ยดอกนี้น่าจะได้ถึง mega อยู่นะขอ mega เรียบร้อยครับ mega win แตกมาแล้วครับปิดท้ายเราสำหรับ scatter แรกของเรา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เอาละเบ็ดเสร็จรางวัลรวมเท่าไหร่ สี่พัน เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยเห็นหางตา สี่พันเก้าร้อย ครับครึ่งหมื่นอีกแล้วโอ้โห คุณดูถูกไม่ได้นะตอนแรกตีไว้พันเดียวเองแต่มาครึ่งหมื่นครับท่านผู้ชม อ่าไปต่อครับอย่างนี้ต้องไปต่อแน่นอนกำไรของเรามาแล้ว สามพัน กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักเล็กน้อยครับเผื่อได้ถึงหมื่นนะ อยากได้เงินหมื่นอ่ะ <laughs> ไปต่อครับ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราเข้าเล่นจาก Slot to Play นะครับแหล่งรวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะ ก็คือเป็นแหล่งรวมความบันเทิงอ่ะเป็นระบบ auto เลยครับถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เป็นสายปั่นแบบนี้สายบาร์หรือสาย เอ่อยิงปลาอะไรเงี้ยมีนะครับผู้ชมลองเข้าไปจัดได้นะครับแต่วันนี้เรามาเล่นเกมสล็อตให้ดูเนาะเป็นเกมที่เล่นง่ายสุดแล้ว กดตุ่มเดียวแล้วก็ลุ้นเอานะครับลุ้นลุ้นเลยหรือแบบเข้าจังหวะถูกอ่ะ มันจะมีเวลาของมันนะท่านผู้ชมลองถามเวลาจากแอดมินได้นะครับว่า เวลาไหนควรเล่นเกมไหนจังหวะไหนแต่นะครับหรือว่าศึกษาเองก็ได้นะครับท่านผู้ชมส่วนมากเนี่ยจะแตกช่วงแบบเอ่อพักเที่ยง เที่ยงวันเที่ยงคืนอะไรนะครับมันจะรีรีคะแนนเนาะรีคะแนนหรือรีแบบอัตราการแตกโบนัสอะไรเงี้ยครับท่านผู้ชมมันก็จะแตกเยอะนะครับอันนี้คือแชร์ประสบการณ์กันเนาะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมไปเล่นนั้นจะแตกหรือเปล่านะครับต้องหาจังหวะดีๆครับท่านผู้ชม ลองดูจังหวะได้ครับ combo combo มาติดๆอ่ะโอ้โห combo สวยๆคูณห้าแล้วอ้าวโอ้ไม่ต่อเฉยเลย อุตส่าห์ดีใจนะครับผู้ชมนะคูณห้ามาเนี่ย เกมนี้นะครับ combo ดีนะครับเออไม่ใช่ combo ดีมีตัวคูณตาม combo นะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ จากหลายๆคลิปที่เคยเล่นมาเป็นยังไงครับอ้าวเรียบร้อยครับ scatter แตกกำลังจะบ่นเรื่อง combo มาเลย scatter แตกมาอีกหนึ่งรอบครับผู้ชมรอบนี้จะได้เท่าไหร่ว่ามา จีโอ้โห เอ้ยเอ้ยอย่าเงียบสิอย่าเงียบขออีกครึ่งหมื่นครับจะได้ครบหมื่นพอดีเรียบร้อยมีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้นนะดอกเนี้ย เรียบร้อยครับมีลุ้นมีลุ้นเรียบร้อย อือหือต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ยังไง โอ้โหนึกว่าจะมีต่อเนื่องอีกนะอุตส่าห์ลุ้นแบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับแตกมาแล้วครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับผู้ชม เหลือหก free spin เหมือนเลยภาพเหมือนคุณไหมเนี่ยไอ้เมื่อกี้ก็หก free spin แตกเปิดมานะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผู้ชม ขออีก ห้าพัน ครับ เฮ้ยโอ้โหทำไมทำกับฉันอย่างนี้ แตกต่อครับอย่าเพิ่งหยุด โอ้โหจบเลย รางวัลรวม scatter รอบสองครับ free spin รอบสองได้มา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ ไม่เป็นไรเราไปต่อครับผู้ชม อืมไปต่อเลย ดูซิดูซิจะมีอีกไหม หรือใครอยากเห็นหรือเปล่านะครับสำหรับซื้อ free spin เกมนี้จะคุ้มหรือเปล่า ลองลองแบบพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวเราหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจัดให้ดูเลยดีกว่านะครับผู้ชมเดี๋ยวท้ายเกมนี้จะจัดให้ดูเลยนะครับว่าซื้อ free spin เกมนี้คุ้มหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะ แล้วในราคา bet ละหกสิบบาทเนี่ยมันต้องซื้อ free spin ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันแน่นอนครับ ถ้ามันไม่แตกเองนะ อยากให้มันแตกเองมากกว่านะครับผู้ชมยังไงแตกเองก็ดีกว่าซื้อ free spin แน่นอนครับ อืมมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นหมาจอแบบนี้ โอ้ยยังไม่ได้ไม่ได้ก็ขอแบบห้าหมื่นห้าพันหกได้ไหม ตอนนี้คือได้กำไรอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะท่านผู้ชมนะ มันอยู่ในช่วงดึงกลับนะซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะดึงกลับเท่าไหร่ จะดึงกลับเยอะขนาดไหนนะครับ จะมี scatter ปิดท้ายเราไหมเอ่ย มามามา เรียก scatter พร้อมกันครับผู้ชมไม่ใช่นะ ไม่ใช่คอนเสิร์ตนะผู้ชมนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้เราเข้าเล่นเกม Treasures of Aztec นะครับผู้ชมหรือเกมหญิงสาวแห่งถ้ำนะครับหญิงถ้ำนั่นเองสาวถ้ำอะไรเนี่ยนะผู้ชมนะเฮ้ยมาเถอะโอ้โหหมุนสองรอบอ่ะเรียบร้อยครับผู้ชม scatter มาเองแบบนี้ไม่ต้องซื้อแล้วครับ เท่าไหร่เท่านั้น รอบนี้ปิดเกมครับผมโอ้โห scatter สามรอบเลยวันนี้เกมอะไรมันจะคุ้มขนาดนั้นนะครับ ไม่มีคำว่าเสียจริงๆวันนี้ ไปต่อครับไปต่ออย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด เอาละโอเคมาเหมาจอครับ และ โอ้ไม่ต่อเลยนะท่านผู้ชม ถ้าคอมโบไม่ต่อแบบนี้คือมันมันจะไม่ได้นะรางวัลใหญ่ของเราเนี่ย เอ้ยไม่ไหวแล้ว ต้องต้องหยุดแล้วอย่างเงี้ยถ้าดึงกลับถ้า scatter แตกไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับผมซื้อ free spin ไปก็ ก็เกลือนะท่านผู้ชมนะ หยุดแน่นอนนะครับต้องหยุด เนี่ยหยุด หยุดไหมเอาไม่หยุดเว้ย ไม่หยุดเว้ย โอ้ยสู้สู้ยิบตาจริงไม่หยุด งั้นขอครึ่งหมื่น <laughs> หยุดเลยพอขอครึ่งหมื่นหยุดเลยครับท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ยโอ้โหไม่เป็นใจเลย เรียบร้อยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทครับ เหลืออีกสามรอบ ไม่เข้า ไม่เข้าและรอบสุดท้ายก็ไม่เข้าแน่นอน เอาเข้าเฉยเลย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ฟรีสปินรอบนี้ได้มา สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทครับกดรับมาเนาะแล้วก็ไปดูกำไรครับว่าวันนี้ได้มาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้กำไรมา แปดพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทครับถือว่าเกือบหมื่นแล้วกันเนาะ ยังไงเราตั้งไว้แค่พันเดียวอยู่แล้วนะครับวันนี้ได้มา แปดพัน กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเกมสาวถ้ำของเรานะครับจากค่าย พี จี นะครับฝาก Slot to Play ครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ